เฮ้ยเฮ้ย หมุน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 
ใจเต้นมาก ตื่นเต้นนะ
เพิ่งผ่านไป40วิเท่านั้นครับ
ใจเย็นลูก
750
เริ่มตาแดง
ถังน้ำแข็งนะครับ ว่าถังน้ำแข็ง ถังน้ำแข็งถังน้ำแข็ง
ต้องนั่งแล้วพี่ยง
โอเค
เฮ้ยหกแก้ว
6แก้ว
เฮ้ยเก่งว่ะ ค้าขายพวกเนี้ย เครียดจริงๆอะไรเงี้ย
แค่จริงๆกินแก้ว
เออ
โอ้ยเป็นความฝันที่เลยนะที่มากินแบบเนี้ย
ถ้าปกติแบบว่า มีความฝันด้วย
เออเป็นความฝันเลยมากินแข่งแบบเนี้ย
นี่ฝันคุณมีแค่นี้เหรอ ทำไมฝันคุณน้อยจังวะ
เอาเว้ย อีก15วิครับ
ไม่ไหวแล้ว
ชี้มันออกมาชี้มันออกมา
โอเค
โอเคแล้ว 8แก้ว
6 5 4 3 2 1
โอเคครับ
หมดเวลาครับผม